หอมนี่นะ
โอ้โหคนละเรื่อง
หอมนี่นะ
แพ้ท้องแทนเมีย
เป็นไงบ้างวันนี้ อาหารตาดีไหม
แล้วก็ถ่าย
ลงมา
อันนี้คือวิธีวัดเอว โดยที่ไม่ต้องลอง
เนี่ย
Converse Carhartt นะครับ
เข้าไปเออเนี่ย
ลงแล้วพี่น้อย
ใครคือน้อย
อ๋อเห็นแล้วหัวโล้น
ได้
เพราะเรายังมันยังไม่มีการจ่ายตังค์เกิดขึ้น
The Wall อี พี สองค่ะ วันนี้ร้านเปิดเต็มนะ เราก็เลยมาถ่าย เราอยู่ที่กันที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะทุกคน The Wall กลับมาอีกครั้ง
มันจะมีตัว original ที่เป็น original ญี่ปุ่นที่มีแบบ
นี่เลยร้านเด็ดเลยมาเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น
ASICS New Balance อะ
อ่า ชื่อร้านอะไรนะ บังดี้วินเทจปะ
ก็ยังแพง
ใช่อันนี้พ่อค้านะคะคุยโทรศัพท์อยู่
บางที่บางที่
นิวเหรอ
ก็จะมี
อ๋อ
เสื้อยืด
สองพันกว่าบาทแต่ถ้า
มีทุกอย่างเลย มีเสื้อผ้าเด็กด้วย
V V สาม V อะไรผมซื้อเจ็ดแปดพันนะ
ก็
V หกผมซื้อที่นู่นมาหมื่นราคาเดียวกันกับไทยเลยใช่ครับอเมริกาส่วนมากผมจะซื้อตัวอเมริกาเก้าสอง
อะไร
ที่นู่นเขาก็ถาม
ฟอนวัน
เขาถาม
ลองเฉย
เบอร์สิบเอ็ด
ราคาไม่
แน่นอน
หึแน่น
แต่แต่ของ
ยังใส่ได้
ลองรองเท้าร้านบางไม่เคยได้นะไซส์ไม่ได้
ของวินเทจเขาที่เขาของเราไป
เขาบอกแน่น
เพราะว่า
ต้องดูไนกี้มันบวก
ชัวร์จัดเลย
อย่าฝืน อย่าฝืน ไม่ได้อย่าฝืน
ประมูลเป็นสามสี่พันเลย
stop ก่อนก่อนจะไม่ถ่ายไม่มอง
ใส่ได้เหรอ
เดี๋ยวว่าอะไรอ่ะ
สามห้าสามหกเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องลองใส่ดู
สูตรผมไงเอาแขนยัดไงรู้เรื่อง
ใช้แขนภาพเลย
ใช่
แขนภาพก็รู้
แขนยัดรู้เรื่องเลย เนี่ย
นี่ของดี
ผมหลวมเลยแน่นปะ
Converse Carhartt นะครับ
เข้าไปเออเนี่ยคือได้ถ้าอย่างเงี้ย
พ่อค้ามาแล้ว
กลัวไม่ชัวร์ใช่ไหม
กลับมาตั้งนาน
แต่พี่บอกเลยเรื่องจริงไอ้เรื่องแขน
แขนชัวร์สุดแล้ว
ชัวร์สุด
เราลองบ้าง
เนี่ยถ้าท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยทั้งท่อนได้แน่นอน
ได้ไหม
ลงมา
อันนี้คือวิธีวัดเอว โดยที่ไม่ต้องลอง
มันก็ใช้ผมมัน
เนี่ยพี่ใส่ได้เหรอ
ผมสามห้าสามหกอันนี้หลวม
เอวเท่าไหร่
ดูได้ครับ
ชัวร์จัด
ชัวร์สุดก็ต้องลอง
ชัวร์สุดคือลอง
หึ
ฮะ
อาร์เซนเดอร์แม็กฟีน
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยอันเตอร์แม็กฟีนเนี่ย
อันนี้คือใคร ใครใส่อ่ะเนี่ย
ไม่เพ
<laughs> เล็กจิ๋วเลยเนาะ
ยังดีอยู่เลยอ่ะ
เท้าเด็ก
เออแบบใหม่มาก
พื้นเต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
เด็กใส่สวยเลยพื้นสุก
เพื่อ
อืม
ทำอะไรทำช่อง
ใช่ใช่
ใช่
เราเลย
ช่องดังช่องดัง
<laughs>
ช่วงนี้ต้องถ่ายแต่แค่นี้
อ๋อ น้องซื้อของเล่นได้ที่อ่ะ
เอามาจากเอามาจากตรงไหนข้างบนใช่ไหมข้างบนสุดใช่ไหม
เขา พอ
ยี่สิบบาทใช่ไหม ยี่สิบบาทแหละ
<laughs> ยี่สิบบาทค่ะ ไป ถัดมาที่ร้าน
เสียง
เดิม ร้านน้องการแล้วก็เน็กไท เน็กไทมีตั้งแต่ราคาห้าสิบบาท ไปจนถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะหลักหลักร้อยอะ เป็นแบรนด์นะคะทุกคน แบรนด์ผสมไม่แบรนด์ไม่รู้แบรนด์อะไรบ้าง
แต่นี่แม่งแบบ
ต้องมาดูเอง
แม่งหนาวจริงจัง
อืม ก็มีหลากหลาย นี่ spending เสื้ออันนี้เป็น หลากหลายราคา ถามพ่อค้าได้ ถัดมาอีกที่ร้านหนึ่งก็คือ อันนี้ร้านน้องชื่อ
ชื่ออะไรไอ้เนี่ย
น้องชื่ออะไรนะร้านนี้ ไอไทย
ไทยไทยไดมารู
ไทยไทยมารู้
นี่ป่ะ
มีกางเกงเยอะ อันนี้เป็น
มอเทนส่วนมากพวกนี้
นี่เป็นเมาน์เทน
เมาน์เทนซะส่วนมากเสื้อสัตว์
ว่าเป็นมอเทน ตัดตัวตรงนี้
เมื่อกี้ลงชุดสัตว์ล้วนไป
เน้นคำว่าสัตว์
สัตว์ล้วน อะไรเพิ่งเพิ่งจะพับแล้วจะมาให้เลยแล้วเหรอ
สวย
ไม่รู้ได้ไว้
บางมีลูกอยู่สี่ตัว
มา นู่นมาอีกแล้วของเล่น
หายสี่เลย
ร้านนู้นขายดีมากนะคะออโต้นะคะ ของเล่นนะคะยี่สิบบาทนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆนู่นมาแล้ว ลูกค้าลูกค้า
ถ่ายรูปเปล่า
ตามมาที่ร้านนี้อีกครั้งนะคะ ร้านที่พ่อค้าสกปรก ตุ๊กตาตรงนี้แพงมากนะทุกคนอย่ามาซื้อ น้องกระตุย อันนี้ลื้อได้ไหมคะพ่อค้า
ได้ครับ ซื้อเก็บด้วยครับ
<laughs> ไม่เก็บ
ซื้อได้เก็บไปด้วย
อุ้ยซิมสันตัวนี้สวยวะ ตัวจิ๋วจัง นี่ <laughs>
หนีแล้วนะลมแรงจัด
ดีไม่แตกกระจก
ดีกระจกไม่แตก
ทำอะไรหรือคะ
ใส่แมสแมสข้าง
เออเออร้านญี่ปุ่นอะ รู้จักกัน แล้วเนี่ยให้มันทำร้านใหม่เมื่อก่อนตรงเนี้ยว่าง
ว่างไว้ขายหมดตัวนั้น
แต่อันนี้ถือว่าร้านขึ้นเยอะนะตอน โควิดตรงนี้ไม่มีอะไรเงียบกริบเลย
วันนี้แก๊ง hardcore มันไปไต้หวัน
เอ้ยจำกูได้จดจำกูได้ไงวะ
อย่างเงี้ยคือว่างปะ
ต้องต้องแปะป้ายว่าถ้าว่างหรือไม่เกี่ยวไม่แปะ
ห้องนี้ว่างหนึ่งห้อง
ว่าง ข้างหลังเนี่ยว่างหมดเลย อืม คิดว่านะอาจจะไม่ทั้งหมด
สวัสดีครับ พบกับช่อง Osmo Production นี่กลับมาบ้านเก่า
ต้อง
อันนี้เขียวๆนี่คืออะไร
ต้อง ต้องถามต้องถามพี่เป้ว่าตรงไหนว่างมั้ง
เป้มันไม่ใช่เป้พามาว่า
เป็นไง กลับบ้านเก่าเปล่า
ใช่บรรยากาศที่คุ้นเคย
นี่อยู่รถไฟครับมาแบบเย็นๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีที่เดินละคนมันเยอะ มากับครอบครัวของแมนสวงนะครับ แมนสวงทะลวงถังผู้ที่ชอบเป็นเม้นบ่อยๆอ่ะ
อันนี้มันยังวันนี้มันมีงานโฟกด้วยนะ
เออมีงานโฟกนา
แต่เราไม่ได้ไปหรอก อาจจะมีแวะไปรอบๆนอก อาจจะมีแบบ แวะไปดูรอบๆนอก แวะมากินเล้ง โคตรเล้ง เติมไม่อั้นสี่เก้าเก้า
ให้เติมอยากให้เติม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วปะ
นี่เป็นครับผม ไป
แล้วนี่แบบหุ่นโจข้างหน้าสำคัญที่สุด ต้องลองเข้าไปคุยก่อนเรายังไม่รู้ทิศทาง
กลับมาสู่ร้านเดิมของร้านเพื่อน ไอ้เป้ ชื่อร้านอะไรวะไม่มีชื่อร้าน
กันกำยานกำยาน
กำยานกำยาน
กำยานวินเทจ
คนเยอะเลย
อืมบรรยากาศ วันนี้มี
นี่
กำยานน้ำหนักขึ้นสิบโล
ในคลิปตอนนั้นมันยังใส่เสื้อสีชมพูเลย ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ย
หอมนี่นะ
โอ้โหคนละเรื่อง
หอมนี่นะ
แผลท้องแทนเมีย
ดูได้จ้า
อันนี้บรรยากาศปัจจุบัน
ใส่พี่แมนกระดกเบียร์ หลบจ้าเขาเป็นฝรั่งปะ
ใช่เขาเป็นฝรั่ง น้อยลงแล้วพี่น้อยยกเท่เลยครับ
ใครคือน้อย
ไหน ไหนอยู่ไหนอะ
ไหนวะ
ใส่สูทใส่ทักซิโด้ใส่แว่นดำ อ๋อเห็นแล้วหัวโล้นๆเลยสัตว์
ไม่ ไม่ได้ อ๋อเห็นแล้วเห็นท้ายรถข้างหน้าแล้ว ชน
หัวอย่างใส
เป็นไงบ้างวันนี้ อาหารตาดีไหม
แล้วก็ถ่ายเลย
ไม่ใช่แบบนี้มันถึงได้แบบ จะไปลงจะเอาไปลงยูทูบ
รู้สึกมีความสุขไหม
ไม่ดีแล้วชักไม่ดี
รู้สึกมีความสุขไหมที่ได้ออกมาเห็นอะไรใหม่
เฉยๆเรื่องเป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นคนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ว่าล้านวิวอ่ะอันเนี้ย
ไปถ่ายแก๊งเสื้อหนังดิ
ๆฮะ
เสื้อหนังอะแก๊งเสื้อหนัง
แก๊งฮาเล่
ไหนวะ โต๊ะนั้นน่ะเหรอ เราจะยุ่งโต๊ะนี้แหละ เป็นไงบ้างอะ รู้สึกยังไงบ้าง
เรื่อยๆครับ เงียบเหงาเหมือนเดิม ปกติเป็นเรื่องปกติ
ทัวร์ไปลงยูทูบนะผมบอกก่อนพูดเหี้ยอะไรคุณไม่ตัดออก
ต้องไปถ่ายไทย
ยิ้มกุ้มกิ่ม
ครับ ก็วันนี้คนเยอะดีครับ
สารภาพบาป
ไม่ต้องซูม <laughs> คนเยอะดีครับวันนี้
หมายถึงผู้หญิงเหรอพี่
ฮะ
ผู้หญิงใช่ไหม
ลูกค้าลูกค้า
ลูกค้า
คิดว่าลูกค้าแล้วกัน
นู่นนู่นเสื้อเหลืองนู่นเสื้อเหลือง
อาโนนะ
นี่นี่นี่
อโนถามว่าเออถ่ายโนด้วยรู้สึกไงบ้างวันนี้
เตรียมไหมครับมีน้ำแข็งไหมครับ
โนครับ ลง YouTube ลง YouTube เร็วสัมภาษณ์หน่อยว่า แป๊บนึงแป๊บนึง สัมภาษณ์หน่อยวันนี้รู้สึกยังไง
เขาจะเก็บไปรวม
รู้สึกยังไงครับ
จริงนะเนี่ย
จริง
อ่า
รู้สึกยังไงที่วันนี้ได้ขายของด้วยแล้วก็
รู้สึก
แล้วก็แบบมีคนมาหาด้วย
เขินเลย รู้สึกดีครับแล้วก็เขินด้วยครับ บอกเลยเขินด้วย
แจ้งขอน้องหน่อย
อะไรเหรอ แก้วน้ำมันสวยจังอ่ะ
น้องไม่ชอบนะ
ทำไมเป็นไร
ไหนโชว์นี่คืออะไร โชว์นี่คืออะไร
ทำไมแก้วน้ำฝาสวยจังอ่ะ
โชว์นี่คืออะไรโชว์ก่อน
นี่นะครับคือ เชือกโค้กนะครับ
ไหนไม่เห็นเลย
เชือก
โชว์เลย ได้ยังเอา
ทำไม
อืมพี่ พี่ พี่เร็วพี่นี่หยิบรองเท้าก่อน
รีบไปรีบกลับมาเล่นไป เอาเก็บเลย เก่งมากรีบไปรีบกลับมาเล่นนะคะ
ใช่ตัวนี้ปะ